Let's go. Like this. Start inside first. One, two.
สวัสดีครับ ผมตั้มธนบูลเกษารัตน์นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือนี่ครับผ้าล็อกเบทเทิลวินนะครับ ที่นักฟุตบอลการท่าเรือนะครับอ่าเอาไว้ใช้ล็อกข้อเท้าเข่าหรือว่าข้อมืออะไรนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บหรือว่าคอยไว้ support อาการบาดเจ็บนะครับ ก็สามารถล็อกทั้งข้อเท้าทั้งเข่านี่นะครับ แล้วก็ ข้อมือได้นะครับ ก็จะมีอยู่สองสีครับ เป็น สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีแดง ก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าความเหนียวของแต่ละสีเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ นี่ครับ Battle Win นะครับ นี่ครับ เป็นกล่องประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอยู่สองสีนะครับ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับ
ถ้าใครต้องการที่จะข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะจากโปรแกรม Instat นะครับ
When they come in, I'll cut them up and I'll send them to you individually.
อ่าโอเค
Hey! Hey! Hey!
I told guy.
Yeah, but why you, what do you think why she coming to you? Because she got orders from
Let's go. The middle.
That's again. Fighting about the ticket. You don't know how to count till two.
Ah.
Me.
Bianca.
Me, uh, Tyler. One,
Quem começou aí, Rotia?
Three, yeah, four.
Já tava fazendo assim, já ele.
To receive the ball.
นะเพราะว่าตรงกลางตรงกลางคุณยัดแดงไปเลยเพราะเขายืนยืนรับอยู่แล้วนะเขาไม่ได้move รับเพราะฉะนั้นเขา control ได้อยู่แล้ว Ball speed.
Okay, change player inside.
Idemo, idemo. Up. Down. Da! Evo je! Tako je, bre!